งานสีลมที่ถนนคนเดินนะคะ เมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าคึกคักมากเลยนะคะ ตอนนี้ทางกทมก็เลยเอาใจขาช็อปเต็มที่เลยค่ะ เตรียมประกาศจะจัดทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็เตรียมขยายไปยังถนนอังกรีดูนัง แล้วก็ถนนรากหญ้าด้วยค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งถนนสีลมถนนคนเดินหรือว่า Walking Street เมื่อวานนี้ค่ะตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเย็นไปจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะเนืองแน่นไปด้วยคนกรุงที่ต่างก็ยกครอบครัวกันมาเลยทีเดียวมาเดินเที่ยวกันหลายคนก็ควงคู่คนรักมาเดินค่ะบางคนมากับเพื่อนนะคะซึ่งตั้งแต่บริเวณด้านหน้าโรบินสันสีลมยาวไปจนถึงฝั่งถนนพระราม 4 ระยะทางยาวรวม 800 เมตรมีร้านค้ามาตั้งแผงมากกว่า 1,000 ร้านค้าแบ่งเป็นร้านค้าทั่วไปขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชน 50 เขตสินค้าหัตถกรรมของนักเรียนจากโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครและร้านจำหน่ายอาหารซึ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เปิดร้านชายหมูชวนชิมด้วยนะคะโชว์2เมนูเด็ดค่ะได้แก่ผัดไทยวังสวนผักกาดแล้วก็กระเพาะปลาชาววังด้วยค่ะซึ่งสำหรับกิจกรรมสีลมถนนคนเดินเป็นความร่วมมือของกรุงเทพมหานครกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนในพื้นที่นะคะโดยจะมีการปิดถนนสีลมจัดถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ
ช่วยลดผลกระทบ ของผู้ที่ถูกจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยสามารถทำมาค้าขายได้มีรายได้นะครับเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนซึ่งในขณะนี้ก็ ตกทุกข์ได้ยากในหลายเรื่องด้วยกันนะครับเพราะปัญหาเศรษฐกิจ ได้มีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอย ซื้อของในราคาถูก
ประชาชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ ก็บอกว่าชอบค่ะ มีสินค้าเยอะแล้วก็อยากให้จัดในพื้นที่อื่นอีกค่ะ
ก็ดีอะเนาะมันจะได้ มีเงินหมุนเวียนได้เยอะๆอะ ผมก็ชอบเลยเขามีติดต่อกันหลายๆวันเลย <laughs> น่าจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์
น่าจะทำให้ประชาชนมีความสุขมากนะคะ แต่เน้นติด BTS ก็ดีอะค่ะ เดินทางสะดวก
ซึ่งกทมก็เตรียมขยายถนนคนเดินไปยังพื้นที่อื่นอีกค่ะ เช่นถนนอังกรีดูนังนั่นเองค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมค่ะ